การที่เราจะ haircut หนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นบริบทที่คุณต้องเลือกนะถ้าคุณอยากจะประหยัดเงินต้นหรือดอกเบี้ยด้วยการ haircut หนี้นะคือ hardcore เป็นการแก้หนี้แบบ hardcore ใช้คำนี้แล้วกันการ haircut หนี้ลดต้นลดดอกและชำระหนี้ครั้งเดียวหรืออาจจะไม่ครั้งเดียวก็ได้อาจจะ 2-3 ครั้งก็ได้มันเป็นแนวทางที่ hardcore ถ้าคุณไม่แน่จริงอย่าใช้วิธีการนี้ผมบอกเลยอย่าใช้วิธีการนี้เพราะถ้าเกิดคนเป็นโรคประสาทมันโทรกดดันคุณโดนประสาทแดกแน่นะถ้าเกิดคุณไปเจอไอ้พวกเจ้าหนี้ที่มันเก่าๆอ่ะมันแย่ๆคูๆมันดูอาการคำพูดคุณออกแหละนะว่าคุณกลัวแต่อยากจะไป haircut กับเขาบ้างนะครับคุณณัชชาผมไม่แน่ใจนะแต่ผมแค่บอกในหลักการนะถ้าอยากจะไป haircut กับเขาบ้างอ่ะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวจะได้เองแต่คำถามว่าเมื่อไหร่จะได้คำตอบคือมันขึ้นอยู่กับบริบทโปรไฟล์ของลูกหนี้ถ้าผมเป็นเจ้าหนี้เนี่ยแล้วผมรู้แล้วคุณเนี่ยดึงเกมเพื่อจะ haircut นะผมเช็คแล้วทำงานมีประกันสังคมไปเช็คที่ทำงานแล้วยังทำงานที่เก่าดูฐานข้อมูลเดิมเงินเดือนเกือบแสนนะครับมีผ่อนบ้านอยู่ผ่อนบ้านมาแล้ว 7-8 ปีเดาได้เลยว่าเงินต้นมันคงลดไปพอสมควรมูลค่าบ้านมันยังมี gap อยู่นะ